อ้าว สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดี วันนี้นะครับก็ <laughs> มาสอนวิธีการนะครับ หารายได้เสริมนะครับ เป็นวิธีการที่ ทำผ่านมือถือก็ได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS และระบบปฏิบัติการของ Android ก่อนรับชมคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บหนึ่งแหมชัดเหลือเกินนะเนี่ย ครับ และสำหรับคนใหม่ๆนะครับ หลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่าพี่โดม ผมเนี่ยไม่เคยทำเจ้าพวกเงินฟรีเลยแล้วจะเริ่มทำยังไง จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ผมบอกเลยว่าให้ท่านทำอันนี้นะครับ หยิบมือถือก่อนแป๊บหนึ่งขยับทางไหนดี ไปทางนี้ดีกว่า นี่นะฮะอ่ะโอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ผมแนะนำชื่อนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามเลยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ตามเลยนะครับ พิมพ์คำว่านี่นะครับ เห็นบิลเนี่ยยังไม่บอกก่อนที่จะไปพิมพ์นะครับ ให้ดูอันนี้ก่อน บิลนี้นะครับ เป็นบิลนะครับของพี่สาวเราเองพี่ยุนะฮะ จ่ายเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ 300 บาทเนี่ยนะครับ นี่นะครับ Rakuten 300 บาทนะครับ Rakuten Insights นะครับ เป็นเว็บไซต์ทำแบบสอบถามนะครับทำได้ทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับนะทำได้ทั้งหมดนะครับนะ ก็ของพี่ยุนะครับนี่นะครับจ่ายมานะครับ วันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็จ่ายมาจริงเป็นการหารายได้เสริม ทีนี้วิธีการทำอย่างไร ท่านไปที่ Google Chrome แบบนี้เลยนะครับ ท่านแวะไปที่ Google Chrome หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Rakuten Insight R A K U T E N I N S I G H T เหมือนที่ผมวงกลมไว้ด้านบนนั่นแหละ Rakuten Insights นะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดเข้าไปนะครับ ก็สมัครนะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลรายละเอียดของเราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุนะ จังหวัดต่างๆนะครับนะ ก็พิมพ์รายละเอียดให้หมด ใส่อีเมลอะไรให้เรียบร้อยเบอร์โทรกดสมัครนะครับนะ ประมาณนี้ การที่ ทำแบบสอบถามรางวัลของเขามีอะไรบ้างเนี่ย รางวัลของเขามี True Money Wallet เมื่อก่อนเป็น PayPal นะครับ มีบัตร Tesco Lotus นะครับ มีเติมเงิน One to Call มี True Move H มี Voucher ของ Lazada และมีของ Shopee Voucher ด้วยนะครับ ก็ใช้แต้มแตกต่างกันไป 1 แต้มของเขานะครับ สามารถที่จะแลก คะแนนได้1คะแนนของเขา1คะแนนแลกเงินได้1บาทนะครับ ดังนั้นนะครับ1แต้มเท่ากับ1บาทนะครับ200แต้มก็คือ200บาท หน้า3ขีดด้านบนตรงนี้เป็นในส่วนของแบบสอบถาม เวลาแบบสอบถามมาให้เรานะครับ รีบนะครับ รีบเข้าไปทำเลย รีบเข้าไปทำเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวมันจะปลิวคนอื่นจะเอาไปทำซะอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นประวัติแลกคะแนนของผมนะครับ ผมทำไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ไปแลกมานะครับ90 บาทนะครับ วันที่ขอวันที่5เดือน7ได้วันที่31เดือน7การ ที่เขาจะจ่ายเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นรอบนะครับ10วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ถ้าขอช่วงนี้เนี่ยมันก็จะไปเข้าวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 ถ้าวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มันก็จะไปเข้าวันที่1ถึง5ในช่วงนั้นประมาณ1ถึง15 ในช่วงนั้นๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลของรายละเอียดต่างๆนะครับ มาอธิบายนะครับ หน้าตาของเว็บไซต์ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ เรื่อง ที่เราทำการดำเนินการไปแล้วมีหลักฐานอยู่นะครับนะก็เป็นประวัติอ้างอิงรหัสธุรกรรม หรือประวัติของการ เราแลกไปนะครับนะแลกไป 90 บาทนะวันที่เท่านี้เข้าวันที่เท่านี้ เติมไปยังเบอร์โทรนี้นี้นี้นะครับ การทำแบบสอบถามทำอย่างไรก็เมื่อมีแบบสอบถามเข้ามา เราก็ทำค่อยๆทำค่อยๆกรอกนะครับ ใช้เวลาไม่มากถ้าเกิดท่านได้ 100 คะแนนก็คือ 100 บาทสำหรับท่านใหม่ๆเนี่ย100 บาทนี่เขาเอา 90 บาทเองเห็นไหม True Money Wallet 90 บาทขั้นต่ำนะครับนะก็แลกได้แล้ว ผมมีอยู่ 46 คะแนนนะครับ ก็ต้องไปทำอีกนะครับ 1 แต้มเท่ากับ 1 บาทนะครับตอบแบบสอบถาม เวลาแบบสอบถามมันมานะครับ ก็เข้าไปตอบนะครับ ก็ต้องกดเข้ามาดูบ่อยๆ ในส่วนของนี้ผมจะกดดูเช้ากลางวันเย็น ตอนที่ผมทำนะครับนะหรือก็จะมีกลุ่มของผมมันเนี่ยนะครับ กลุ่มของผมนะครับเข้ามาเนี่ยผมก็จะมาสรุปไว้นะครับ ในส่วนของกลุ่ม Dome 213 V2 นะครับนะใครสนใจเข้าไปกลุ่มก็เชิญได้นะครับนะ Dome 213 V2 นะฮะก็จะมาบอกเอ้ยบางคนเขาบอกแบบสอบถามอันนี้มานะ ก็รีบเข้าไปทำไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดมันปลิวนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่เน้นแนะนำเพื่อน ไม่เน้นเชิญเพื่อนนะครับ เน้นที่เราทำเองทั้งสิ้นนะครับนะขยันมากก็ได้มากนะครับ มันมีแหละในส่วนของการที่เราจะเอาไปแนะนำนะครับ แต่ผม Rakuten ที่ทำเองล้วนๆมือใหม่นะครับ วัดใจหรือว่าวัดความอดทนนะครับ ให้เราอยู่ในส่วนของ Rakuten นี่แหละ ถ้าเราทำในส่วนของ Rakuten ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเส้นทางของการหารายได้เสริมนะครับ ของเราได้เปิดขึ้นแล้ว ไม่รู้จะเริ่มต้นแอปไหนดี ไม่รู้จะเริ่มต้นเว็บไหนดี ไม่รู้จะเริ่มต้นอันไหนดี Rakuten นะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับนะมีเพื่อนๆของเราหลายๆ คนในกลุ่มนะครับ แล้วก็ในเพจของผมก็แชร์ไว้อยู่นะในส่วนของข้อมูลของRakuten Insights นะครับ สรุปคือเว็บไซต์สำหรับการทำแบบสอบถามทำได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS และ Android นะครับทำได้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกัน แลกของรางวัลได้มากมายนะครับนะเขามีการประกาศมาตั้งแต่ปี 2019 นะตามที่ผมได้แชร์เมื่อครู่นี้นะดังนั้น คนที่เป็นมือใหม่ นะหาเงินได้นะครับ วิธีการหาเงิน จากแบบสอบถามของ Rakuten นะครับทำได้เลยนะครับ หาจากมือถือได้เลยนะครับแลกเข้า True Money Wallet หรือในส่วนของรางวัลอื่นๆ ได้อีกมากมายนะครับ ไปทำกันได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ